ไอ้
ผมซื้อปืนจิ้วๆแบบ
ใช่เหรอ
นั้นมีเหรอเฮ้ยกูจะไปยืนเนียนอยู่ตรงนั้นได้แล้วเนี่ย
ลงมาลงมาลงตรงนี้ที่หว่าตองอะซื้อจิ้วกันเนี่ย
จริงเหรอ
เออซื้อจิ้วแล้วเดินเข้าเมืองกัน
แล้วก็ดักบนเขาอะนะ
เออ
ดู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 กระเป๋าด้วยสีขาว
พี่ไปเอาลามะก่อนไหมตรงนั้น
นี่ก็ยิงจังเลยพี่
อ่ะปืนร้อนปืนร้อน
อืมโครมคราม
เก็บถังไปเผื่อมันด้วยบ๊อบบี้เอาระเบิดเด้งไหมเพื่อนเฮ้ยเหี้ยบ๊อบบี้รวยสุดเลย
มีบิวไม้สี่ร้อยเนี่ยนะ
เออที่โกง
เดี๋ยวตอมปูเปอร์วาด
เราอยู่บนเขานะ
เออเออเดี๋ยวรุดอยู่ข้างล่างลุกขึ้นมา
ไม่ต้องขึ้นมึงยืนมันไปมึงยืนมึงยืนไว้มึงยืนตรงนั้นไปเออมึงอะบ๊อบบี้เรามีสองถัง
ดัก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 
รอกายมา
กายเต็มแล้วไอ้กายเต็มแล้ว
แน่ใจเหรอจะไม่โดน
ไม่รู้
มันเห็นไหมเนี่ย
ถึงโดนก็ไม่เป็นไรหรอก
โดนก็ไม่ตายหรอก
ปืนก็มีกลัวเหี้ยอะไร
เอ๊ได้กูจะยืนอยู่นี่แหละ
ต้องแอบก่อนใช่ปะ
นี่ผมจองพรุ่งนี้ นี่ตายู มันจะมีคนมาจริงวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
นึกถึงภาพสองนี้ปะถ้าเราแอบเป็นเส้นตรงมันก็จะมองไม่เห็น
มีคนยิงในเมือง เฮ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ยเอ๊ะบ๊อบบี้ได้ยินเสียงโหนสลิงว่ะ
ใช่เหรอ
เออบนหัวเนี่ย ได้ยินเสียงโหนสลิง
เดี๋ยวความคาดหมายเดี๋ยวความคาดหมาย
เฮียเมื่อกี้เห็นเสียงสลิง ไม่ใช่กูไม่
เฮ้ย
นั่นนั่นใช่เลย
เฮ้ยนี่นี่นี่มีมีมี
เอาปะเอาปะ
ทุกหน่วยประจำที่พร้อม
หนึ่ง
สองสาม
รอผมด้วย กูเพิ่งผัดเองเลยสัตว์
วิ่งไปดูแล้ว ตามตาม
เฮียเฮียต้องตามด้วย
จะไปเรียกเพื่อนมา มีแต่จิ้วจิ้วด้วยกู ไอ้สามสิบสามสิบสามสิบหกสิบ ปืนร้อนปืนร้อนแป๊บนึง อุ้ยมันเอารถมา น็อกน็อกน็อก จิ้ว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  จิ้ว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 น็อกน็อกเฮ้ยไอ้แดงเลยไอ้แดงไอ้แดงหลังรถชุบ
ตรงกูมี
ไอ้แดงหลังรถชุบ
หลังรถชุบหลังรถชุบ ตามเลย
มันชักดาบอยู่ข้างใน
เฮียอยู่นี่อยู่นี่หน้ากู
ไหนไหนไหน
ไหนไหน
จิ้ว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  จิ้ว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  จิ้ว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  ไหนวะ
ตายมาก
ไอ้มันสร้างขึ้นไปไหนอ่ะ ไปด้วยดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเหิมเหิมเกิมเหิมเกิมเหิมเกิม
นี่แน่ จิ้ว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 
ฮ่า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 
ไอ้เหี้ยแก๊งนี้น่ากลัว
พวกมึงโดน
พี่ต้องพกดาบด้วยเพื่อน
คันเหมือนกัน พ่อมึง
เออเราจะเล่นแบบนี้แหละถ้าเกม ดักไหนดี
กูไปสองกล่องไม่เป็นไรไป
แล้วสรุปไม่ให้เย็นรถยืนแล้วเหรอ
เนี่ยยังทันอยู่นะ
<laughs> พอแล้วเหี้ย
กลับไปที่เดิมเหรอ
เออ ยังทันอยู่
มีแล้ว
เหี้ยรถไฟแม่งแบบ
วงมาแล้วไม่เอาแล้ว
โคตรดี
<laughs>
ไปดักขอบวงก็ได้ ไม่ต้องนั่งรอหรอก
สรุปปืนกลไม่ต้องมีแล้วเหรอ
จะตายปะวะถ้าเกิดเข้าไปในเมืองไม่น่ารอด
เฮ้ยมีคนสร้าง
ไหน
สองในเมือง
เฮ้ยเหี้ยมัน
เห็นปะ
มันจำแพทย์ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
ลงลงมาลงมาอยู่ตรงมาร์ค
มันยิงหาพี่ปะพี่ไปยิงเล่นแถวในเมือง
รถรถถังเหรอ
เออรถถัง
รถถัง
เข้าวงเหอะฉีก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  นั่นมันโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วรถถัง
มันเห็นผม
ใช่เหรอยังยังมันยังไม่ยิงมันยังไม่ยิงเรายังไม่เห็น
มาแต่มีคน
เห็นเห็นเห็น
เห็นแล้วล่ะ
ยิงมา
แล้วแหละเห็นแล้วแหละช่วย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 
ลุก
จริงมาจริงมันเป็นจริง
จิ้วจิ้วจิ้ว
เนื้อตกครับพี่
ไอ้เหี้ยแล้วก่อนรถถังจะแตก ไฟลามแน่นอนเอ้ยมีคนในวง ไอ้เหี้ยเหมือน Star Wars จริงเลยว่ะเหี้ยยิงกันเยอะๆอย่างเงี้ยใช่เลยในหนังเลยเหี้ย
<laughs>
โคตรเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยหลังหินหลังหินหลังหินเล็งทนาย โดนสามสิบ หกสิบ
แรงเอ้ยเอ้ยเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
น็อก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 
ไป
น็อกน็อก
ชาร์จปะชาร์จปะ
ไปดิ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 
ไปแล้ว
หนึ่ง
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอ้า
บอก
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
lightsaber อืม
ไข่
เฮ้ยยบอยู่
ฟันฟัน ฟันมันหนีมันหนี กระต่ายกระต่าย ไปไหนแล้ววะมองไม่เห็น
อยู่บนกูอยู่กู
บนบนนี้บนนี้
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงระเบิดโอ้
ไม่ตรงตรง
โอ้ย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 
บอบบี้อยู่กู
ต้องใครวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มีคนยิงบ้องมีคนยิงบ้องผม
เอา
โอ้ยอ่าล้มหนึ่งนาย
ตายตาย
เอ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำ
ไม่นะ
เออมันจะทำกูมันจะทำกู
ไประบบโฮ
นั่งลงรุดนั่งลงเออ มาแล้วชาร์จแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วต้องชิดแล้ว ชิดแล้ว
เอา เวียเวียวิ ตายเหี้ยต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์จะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่
เฮ้ย
อุ้ม
อาจจะชุบ
อุ้มก็ได้น่ะแล้วมีที่เขย่าอยู่ข้างหลังอะ เก็บเก็บเอ่อฝากเก็บเอ่อ lightsaber กับปืนมาเผื่อด้วยนะ
จะเปิดมาให้เราบ๊อบบี้
เอ้ย lightsaber ด้วย lightsaber ผมด้วย
เขย่าให้หน่อยสิใครช่องว่าง
lightsaber ผมด้วย
ไม่มีช่องว่างเลยอะเอาไงดีอะ
เอาเร็วๆ
เออ
มึงเรื่องมาก
ไปไปกัน
เขย่าเขย่าตาย
ไอ้เหี้ย stormtrooper หมายเลขหนึ่งแตก ตรงนี้ไหมกายตรงนี้ไหมกายตรงนี้ไหม
อุ้ยรุด
โอ้ยโอ้ยกูตายเลยดิ
รุด รุดจุกหน่อยรุดหุบล้มหุบปีกหุบปีก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ไหม
เออ
อีกได้อยู่
เออแล้วก็พุ่งเออ
ไปวงก็ได้นะ
อ่า
เออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ลงแบบหง
แต่ผมไม่มียา
ที่มีสเปรย์
เอ้ยรุดจะชุบวัว
อ้าว
เพื่อนมึงไม่ได้อยู่นี่นะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มากันแล้วแล้วติ๊กกันทำไมอ่ะ
อ่าพลทหารยังอยากเล่นต่อ
ชุบในวงได้ปะ
ช่วยด้วย
ไม่ห่วงว่าเบ้เดี๋ยวกูชุบมึงเองเพื่อน
อยากเล่นต่อ
กูยอมทนวงให้นะบ๊อบบี้
เฮ้ยรุดโดนยิงรุดโดนยิง
เอาปะ
รุดวิ่งเร็ว
เออเออ
รุดวิ่งเร็วไปหายม่วง
เออ
ฉีกซ้าย
ไอ้ม่วง อาจารย์โยดารอด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนหรอกเพื่อนตอง
มี
เฮ้ย ตาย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 
อ่า
ไม่นะอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวสิ
เฮ้ย กล้ามาก กล้ามาก
ก็พอดีเป็นคนชิวๆอะครับ
กล้ามากไอ้รุดนายอยู่ไหน
เหี้ย มึงชุบไอ้สัตว์
รุดอาวุธฉันอยู่กับเธอ
ไหนวะ อยู่เนี่ยบ๊อบบี้เร็วๆศพไปกายเนี่ย
กำลังไป
ขอบวงเพื่อนกูทิ้งไว้ให้เลยนะ
แป๊บนึงนะวิ่งช้า
ไม่นะบนทหารกายแตกบ๊อบบี้
ยิงเลยเปล่ายิงเลยเปล่า
กูเพิ่งถึงเองมึงบอกยิงเลยเปล่า
อยู่เนี่ย <laughs>
ยาก็ไม่มีเลือดก็ไม่มี
มีเกาะเอาไหม
เอาพี่ตรงเหม็นมากเอา
ขอด้วยเด็ก
หมดละ
กินเห็ด
ไปชุบกันเอ้ยเฮ้ยเฮียเต็มเลย
โอ้
กินเห็ด
เฮ้ยกำลังวิ่งมาหาเราด้วย
กินเห็ด
กูมีปืนกระบอกเดียว
ไปแล้วกูจังหวะนี้ ชึบของกายมับเขาให้ มับเขาให้ มับเขาให้
เอาดิสกายมาด้วย
ไปแล้ว
ไอ้รูทยิงหาพ่อมึงเหรอ
อ้าวก็มึงยิงไม่ใช่เหรอ
ใครยิง
เอาแล้วเบิดจิ้วจิ้วจิ้ว กูหลงโทษ
ยิงหาพ่อมึงเหรอ
เห็นปืนจิ้วจิ้วกูก็นึกว่า
เฮียเยอะไปหมดเลย
เก็บกู้ซากได้แล้วจะชุบได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง
คนยิงมา
ไอ้เหี้ยไอ้รูทเอาไหม จะชุบกายเหรอ่ะ
เออ
ก็ดี
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ไม่ได้วะกาย
มีเสียงปืนด้านหน้าใช่ไหม
มีเจ้าของ ใน
เจ้าของเต็มเลย
ในเมืองก็ได้วะมาดิวะ จุดจบสตอม ที่หนึ่งไว้ไหนไม่เอาแล้วกูอะเร็วทหารเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
รอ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 
จุบ
ไปช่วยเพื่อนปะ
นายคิดไปเอง
เฮ้ยใครแม่งชักดาบหรืออะไร
ไม่สนแล้วกูอะ อ่า ยะ
โดนไล่อยู่
อ่าแม่ มาแล้วมาแล้ว
รวมรัก
มาแล้วมาแล้ว อ้า
อีกนิดเดียวเองจะเกิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะชนมันจะชน
เย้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 
ลุดลุด
โอ้ย
ไปด้วย
เอาพี่มาข้างในนี้
ไปด้วย
ไอ้เหี้ยสร้างไม่ได้
เกิดแล้ว
ไปด้วย
เดี๋ยวกูรอให้เอง
ผมจะเกิดแล้วเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งวินาที
ไม่รู้มาช่วยชุบดิ
ว้า
ยิงอยู่
ยิงเหี้ยอะไรช่วยชุบดีเมื่อกี้มันจะได้เสร็จ เว้ย
โอ้ย นี่อะไรกันวะเนี่ย โอ้
ไอ้นี่
โอ้ย
ไอ้รุดชุบต่อเลยเพื่อนกดรถชุบเลยเฮียกูเฮีย
คน นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
มีรถสองคันมีรถสองคัน
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ชุบหน้าด้านๆดูไม่เห็นกูหรอก
ข้างหลัง
แอะเกลือ
ถ้ามึงช่วยกูชุบเสร็จแล้วไอ้เหี้ยรถช่วยชุบบ๊อบบี้ไอ้
ไอ้เหี้ยไม่บอกกูเลยไอ้เหี้ย
ก็บอกว่าชุบชุบชุบไอ้เหี้ยไม่บ้าดิ